ตายห่าเลย
ไอ้ยกนึงยกนึง
มือเนี่ยมือมือเกม
ผู้นี้ผู้นี้ผู้นี้ ผู้นี้เฮ็ดให้ยากนะ
โอ้ นั่นล่ะ คันบ่ได้มือไม้ก็เพื่อนให้ไม่ด่าหน้าบ้านตายยิ้มเลยเออ บุญช่วยคันบ่ได้น้อหม่อมเจ้าเสียแล้วคอยบ่มืออะไร คันว่าแก้มปะว่าว่าเครื่องทิ้งนอเนย เมื่อยได้กูเลย
เอาจากเจ้าก่อน
โอ้ นั่นล่ะ คันไม่ใช่ได้ที่ได้แต่เพื่อนดอกหวานสั่งไปบ้านบ้านเพื่อนแพงเออ ช่วยเป็นอย่างได้สังก็มาบ้านนอกไกลใจ โอ้ยตีนสวมบนลำนอนเด้
ท่านผู้ชมเนาะ มาฟังลำพี่น้องเอ้ย เป็นยามแลงมาแต่ไร่แต่สวน
โอ้นั่นล่ะ ข้าบ่จะลำในแล่นเสียงปีเล่นมาแหน บุญเอ้ยคันเสียงแค่เล่นมาเต้าทินตะข้าบ่ได้จริงลำให้เพื่อนพังเบอร์ กระสังหำเมื่อย โอ้ นั่นล่ะเสียงคอคอยสมเสียงคอแม่อ่อนแพงเออ ตายแล้วตายแล้ว สายใจเอ้ยเสียงคอคนกินน้ำฮ้อนลายหมอก็ลุลงได้
เออ
ขอโทษขออภัยเลยล่ะ
เออ
พอกล้านไม่บาฟังเลยเด้อวิทยุเด้อมีแล้วเปิดรถ
อาลากับพักพ่อก็นะเอ้ยหาเงิน
ซอยหมอลำหมอแคนพังซอย
เออ
นกเอี้ยงบินข้ามปลายโพ
มันหาเลิก
คันว่าไผกระโศกันอยู่หมอลำผู้ชายบ่มีจักคน
โอ้ นั่นล่ะ ขันมาถึงนี้เฮาจะโยกบนบันเศร้าแห้งผักพรแพงเออบ่ได้แล้วบาด
ลาแล้วลาแล้วกำลังกำลัง
สายใจเอ้ยกันมาตอนนอนหนาคุณเฮาจึงพ่อคบกันนะ ขันมาแก้มปะว่าว่าเครื่องทิ้งนอเนย โอ้ นี่ล่ะอันนี้แล้วค่ะว่าบุญสิฮอดเจ้าก็ทอดบุญคืนมาล่ะ สายใจเอ้ยท่านโหนบุญคิดถึงเจ้าประเทิงบุญไว้ ด้วยน้องแก่นไทยเป็นบ่าวห่วงพี่สายเด้อ ลาลงก็เด้อ
เฮ้ โอ้ลาลูกคักอะเนาะ
เอาผู้ชายผู้ชายจัก